กำลังเทปูนครับผมพี่น้อง เทปูนครับ แดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย เทปูนตากแดดแล้ว ฝนจะตกมาห้ามเด้อครับเด้อ ไปพาไปเบิ่งกันคักๆพี่น้อง อยู่กับ EP 3ครับ รถปูน EP 3 คลิปนี้อาจจะเป็นอีสานเลยครับบ่เป็นมั่วละ เสร็จไปแผงหนึงแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังใส่แผงที่สองครับ มีอีกสามแผงนะครับ ผู้ใดมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อที่ได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากเฮาครับผม สรรหาแต่แนวมีสาระมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ อาจจะเป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวครับพี่น้อง เครื่องแท่งปลาไหลครับ เห็นบ่ เครื่องแท่งปลาไหลพี่น้องเอ้ย เลี้ยวไปหนาหนึงแล้วครับ หนาที่สองกำลังมา มีอีกสามหนาครับข้างในครับ อาจจะเป็นแนวทางนะครับ พี่น้อง อาจจะเป็นแนวทางครับ ใครก็มาผสมเองนะครับ เป็นงานเร่งด่วนครับ เข้าผสมเองก็ โดนนะครับเสื้อจะได้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมตั้งเองไว้นั่นนะครับ อาจจะเป็นแนวทางครับ สั่งแบบรถโม่ดีกว่าครับ ประหยัดเวลาครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ